สวัสดีครับทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆประจำวันครับเหมือนเช่นเคยวันนี้เราอยู่กันที่ฟุตบอล เจ ลีก นะครับผมเป็นการพบกันระหว่างคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับเปิดสนามคาวาซากิโทโดริกิสเตเดียมครับต้อนรับการเยือนของจูบิโลอิวาตะเวลาการแข่งขัน สิบห้านาฬิกาตรง เรามาดูฟอร์มทั้งห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมก็จะลงสนามกันในวันนี้ดีกว่านะครับเจ้าบ้านคาวาซากิฟรอนตาเล่แข่งไปทั้งหมดห้านัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ยแบ่งเป็นชนะสองแล้วแพ้ไปถึงสามด้วยกันนะครับโดยฟอร์มเกมเหย้าในลีกเนี่ยแข่งแปดนัดชนะหกเสมอศูนย์แพ้สองนะครับได้สิบสามเสียสิบเอ็ด สำหรับทางฝั่งผู้มาเยือนครับจูบิโลอิวาตะครับแข่งไปทั้งหมดห้านัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ยแบ่งเป็นชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับโดยเกมเยือนในลีกนะครับแข่งไปทั้งหมดแปดนัดหลังสุดเนี่ยชนะหนึ่งนัดเสมอสามแล้วก็แพ้ไปสี่นะครับได้แปดเสียสิบสาม เหมือนเช่นเคยครับเรามาดูสภาพความพร้อมของทางฝั่งคาวาซากิฟรอนตาเล่เจ้าบ้านกันก่อนดีกว่านะครับของกุนซือโตรุโอนิกินะครับเพิ่งจะเปิดรังพ่ายให้กับโตเกียวเวอร์ดี้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งในศึกเอ็มเพอเรอร์ครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนจะฟาดแข้งเนี่ยจะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแมนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกเสียจากเฮเชียวเคอร์เดโซนะครับแล้วก็เคียวเฮโนโบริสโตะนะครับผมสองแข้งเลี่ยงค้างสต็อกซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวทั้งคู่คาดว่าโอนิกิเนี่ยจะเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับโดยมีเคอิชินเนนครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าล่าสกอร์และใช้อากิฮิโร่นะครับอีเอนางะนะครับรับกับไดยะโตโนะนะครับเป็นสองกลางลุกคอย support อยู่ด้านหลังตามระเบียบ สำหรับทางฝั่งผู้มาเยือนครับจูบิโลอิวาตะนะครับของกุนซืออากิระอิโตะนะครับเพิ่งจะบุกเอาชนะโชนันเดเบเล่ไปถึงประตูต่อศูนย์ในศึกเอ็มเพอเรอร์ครับกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนจะลงสนามเนี่ยจะไม่มีรายงานนะครับใช้บริการของยูกิโอสึนะครับกับฮิโรกิยามาดะแล้วก็เรียวทาคาโนะนะครับบรรดาแข้งเรียงหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดีคาดว่าอิโตะเนี่ยจะเตรียมจัดทัพมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับโดยมีฟาเบียนกอนซาเลสครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าล่าตะข่ายและใช้ริกิยะยูเอฮาระนะครับกับโคเทโรโอโมรินะครับผนึกกำลังกันสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามสูตรเหมือนเดิม เรามาถึงไฮไลท์เด็ดไฮไลท์สำคัญของคู่นี้กันดีกว่านะครับเกมนี้เจ้าบ้านคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยไม่น่าพลาดสามคะแนนแบบกู้หน้านะครับหลังเปิดรังปราชัยกับโตเกียวเวอร์ดี้ไปศูนย์ประตูหนึ่งแบบหักปากกาเซียนในศึกเอ็มเพอเรอร์ครับแน่นอนว่ากลับมาบู๊ในเกมลีกเนี่ยยอมเข้มข้นและดุดันมากกว่าเดิมนะแถมฟอร์มสี่เกมเหย้าท้ายในลีกเนี่ยก็สามารถคว้าชัยได้ถึงสามครั้งอีกด้วยนะครับและผลิตสกอร์รวมกันทั้งสิ้นถึงแปดประตูกันเลยทีเดียวยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยสถานการณ์ลุ้นแชมป์เนี่ยกำลังขับเคี่ยวกันแบบนัดต่อนัดนะครับฉะนั้นการเผชิญหน้ากับจูบิโลอิวาตะ จึงเป็นด่านที่พวกเขาต้องพิชิตให้ได้เท่านั้นนะครับประกอบกับฝั่งอาคานุกะเนี่ยมาพร้อมกับสถิติเกมเยือนที่สุดห่วยนะครับหลังไร้ชัยถึงหกแมตช์ยาวในท้ายลีกนะครับและโดนทะลวงแนวรับยับยุยี่ถึงสิบเอ็ดเม็ดเลยทีเดียวบอกเลยว่างานนี้เนี่ยรอดยากนะครับวันนี้เจ้าบ้านคาวาซากิฟอนตาเล่ครับอยู่ต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมวันนี้แนะนำให้อยู่ต่อรอดีที่สุดครับฟันธงคาวาซากิฟอนตาเล่ครับเฮสนั่นแน่นอน